วิธีป้องกันดวงตาให้ห่างไกลจากโรคเกี่ยวกับดวงตา 1. ใช้อุปกรณ์กันแดดเพื่อป้องกันอันตรายจากแสง UV เช่น ร่ม หมวก แว่นกันแดด เพื่อชะลอการเกิดต้อกระจก ต้อลม ต้อเนื้อ และควรสวมแว่นกันแสงสีฟ้า เมื่อต้องมีการจ้องหน้าจอเป็นเวลานานค่ะ 2. หลีกเลี่ยงการขยี้ตา เพราะดวงตาบอบบางและสิ่งสกปรกอาจฝังลงไปในเนื้อกระจกตา และก่อให้เกิดอันตรายได้ค่ะ 3. ไม่ซื้อยาหยอดตาใช้เอง เพราะอาจเป็นอันตราย เช่น ต้อหินจากยาสเตียรอยด์ 4. เมื่อมีการใช้สายตามองใกล้ เช่น มือถือหรือคอมพิวเตอร์ ทุก 20-30 นาที ควรมีการพักสายตา 20 วินาที ด้วยการมองออกไประยะไกลอย่างน้อย 20 ฟุต เนื่องจากการเพ่งหน้าจอคอม หรือเพ่งที่เดิมๆนานๆ จะทำให้กล้ามเนื้อตาล้า และมีภาวะตาแห้ง ปวดรอบกระบอกตาค่ะ ควรใช้คอนแทคเลนส์เฉพาะกรณีจำเป็น อย่างถูกวิธีและดูแลความสะอาดด้วยนะคะ 5. หลีกเลี่ยงการรักษาลูกตาด้วยวิธีไม่ได้มาตรฐาน เช่น การนวดกดตา 6. ยาหยอดตาควรเก็บในตู้เย็น ไม่ใช้ปะปนกัน รักษาความสะอาดขณะหยอดตาและใช้ตามคำแนะนำที่เหมาะสมค่ะ 7. ควรตรวจสุขภาพตาอย่างน้อยปีละ 1 ครั้ง โดยเฉพาะกลุ่มคนที่อายุ 40 ปีขึ้นไป กลุ่มที่มีโรคตาพันธุกรรมในครอบครัว กลุ่มที่มีโรคประจำตัว เช่น โรคเบาหวาน หรือผู้ที่รับประทานยาที่อาจมีผลข้างเคียงต่อตา เช่น สเตียรอยด์ ยากดภูมิคุ้มกัน เป็นต้น 7 วิธีง่ายๆ ที่สามารถทำได้ด้วยตนเองเพื่อป้องกันสายตาของเรานะคะ ฝากกดหัวใจ กดติดตามช่องนี้ และฝากติดตามคลิปใหม่ๆในทุกๆวันค่ะ